แนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับเป็น mouth spray ซึ่งมีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์สารสกัดคาโมไมล์ สกัดจาก เกสรดอกบัวแดงนะครับ แล้วก็มีหอมแดง กระชายขาว ขมิ้นชัน ฟ้าทลายโจร และสารสกัดตรีผลารวมทั้ง Essential Oil นะครับ เป็นสมุนไพรหลายชนิด mouth spray ตัวนี้นะครับ จะช่วยดักจับนะครับ แล้วก็ทำลายเชื้อโรคนะครับ เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ขจัดอนุมูลอิสระลดการอักเสบเหมาะสำหรับคนที่เป็นร้อนในปากเปื่อย ปากเป็นแผลนะครับ อยู่ในช่วงโควิด และมีอาการเจ็บคอปวดคอ เด็กที่เป็นหอบหืดนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไอบ่อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่มีลูกหลานไอบ่อยๆราคานะครับพิเศษนะครับ ขวดเล็กนะครับ120 บาทนะครับ หลอดใหญ่นะครับ หลอดใหญ่ขนาดนี้ 220 บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการพัสดุเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ โอเคครับ โปรโมชั่นพิเศษอย่าลืมนะครับ บอกต่อด้วยสุขภาพดีมีขายสไตล์หนุ่มเมืองชลนะครับ จากสำนักงานหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืน